เอาละครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะฮะวันนี้ในเกม Roblox ครับใน map ของ Blox Fruits นั่นเองนะครับสำหรับในวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการรีวิว accessory นะครับทั้งหมดที่เพิ่มเข้ามานะครับก็เรียกได้ว่าเป็น accessory ที่ตอนแรกก็เฉยๆแหละแต่พอผมลองฟาร์มไปฟาร์มมาแล้วก็ไปลองดูประสิทธิภาพมันก็ค่อนข้างมีประโยชน์เลยนะครับทุกคนครับเอาเป็นว่าจะมีอะไรกันบ้างก็เดี๋ยวรอดูในวิดีโอนี้นะครับซึ่งในอัปเดตที่ ยี่สิบสี่ นี้นะครับผมมันจะมีอยู่ประมาณ สิบ อันที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะที่เป็น accessory นะครับถ้าผมพลาดอะไรไปเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมใครนะครับที่ไม่ได้กดไลค์นะครับวิดีโอนี้รบกวนฝากกดไลค์คนละทีกันด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับในอัปเดตที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยนะครับผมมันก็จะมี เอ็น พี ซี อยู่ตัวหนึ่งนะครับที่จะให้ quest ของเรานะครับก็คือ Dojo Trainer นะครับผมสำหรับใครนะครับที่ไม่ได้ดูคลิปของ Dojo Trainer นะครับผมทำคลิปที่มันแบบแพ็ครวมนะครับฉบับสมบูรณ์ให้แล้วนะครับก็คือวิดีโอเนี้ยสามารถไปดูได้นะครับพอดูปุ๊บเนี่ยทำไปแต่ละขั้นแต่ละขั้นนะครับทุกคนก็จะได้ตัว belt มานะครับหรือว่าตัวของเขาเรียกว่าเออมันคือสายคาราเต้อะเออนักบอลเนี่ยมันก็จะได้สายขาวแดงม่วงเอยหรืออะไรเงี้ยมันก็จะได้มานะครับซึ่งมันมีอยู่ประมาณสิบสายนะครับทุกคนเออเนี่ยมันจะมีประมาณกี่สายวะหนึ่งเอ้ยเออประมาณไม่ถึงสิบในหนึ่งสองสามสี่เก้าสิบเออใช่ถูกแล้วมีสิบถูกแล้วอ่า accessory มีสิบแต่อันเนี้ยมันจะมีแค่แปดนะครับทุกคนครับอ่าเห็นว่าว่าอันนี้คือเป็นอันสุดท้ายนะฮะคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยครับว่าแต่ละอันนั้นเป็นยังไงกันบ้างนะครับต่อมาก็คือนี่เลย T-Rex นะครับ Skull อันเนี้ยมันจะได้จากเกาะนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปครับก็แล้วกันแต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะขออนุญาตรีวิวของอาจารย์โดโจก่อนนะครับว่าเขาให้มาเนี่ยนะครับมันได้อะไรกันบ้างนะครับผมจะมาที่เกาะของแมนชั่นก่อนนะครับเพราะว่าเกาะของแมนชั่นเนี่ยจะมีเนิร์ดนะครับที่จะให้คำตอบกับเรานะครับว่า accessory นั้นมันใช้ทำอะไรได้นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวของสายนะครับที่เราได้มาเนี่ยนะครับมันเพิ่มอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สายแรกเลยก็คือสายขาวนะครับทุกคนครับนี่ครับสายขาวก็จะเป็นแบบนี้เอาง่ายๆคือมันเปลี่ยนแค่สีครับสายขาวเนี่ยถ้าเกิดเราใส่นะครับแล้วไปคุยกับเนิร์ดนะครับเขาจะบอกนะครับว่าไอสายเนี้ยมันทำอะไรได้ก็คือเขาบอกว่า accessory ที่เราใส่นะครับ damage มือเนี่ยหมัดเนี่ยมันจะเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะวิ่งเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็วิ่งเร็วก็คือประมาณนี้แหละนะฮะเนี่ยนี่คือวิ่งเร็วนะดูนะคาปิบาร่าวิ่งอยู่อ่านี่คือสายขาวนะครับทุกคนต่อมาครับมันก็จะเป็นสายเหลืองครับอ่าสายเหลืองนะก็ไปคุยกับเขาเลยนะครับเขาก็จะบอกนะครับว่าจะได้ damage หมัด melee สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จึงวิ่งเร็ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่านี่ก็มันจะออกจะ stack คล้ายๆเมื่อกี้เลยแค่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกคนนี่อันนี้คือสีเหลืองนะครับต่อมาครับก็จะเป็นสีส้มครับอ่าสีส้มก็ใส่ไปเลยแล้วก็ไปคุยกับเขานะครับเขาก็จะบอกนะครับว่ามันจะได้ตัวของ damage melee หกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็วิ่งเร็ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็นี่เลยครับจะเห็นได้ว่าคาบิบาร่าเนี่ยมันจะซอยนะวิ่งแบบเร็วนะฮะอย่างนี้เลย อ่านี่คือสายสีส้มครับสายต่อมาครับก็คือจะเป็นสายของสายสีเขียวครับเราใส่แล้วเราก็ไปคุยเลยเขาก็จะบอกนะว่าเป็นอะไรก็คือ damage หมัดนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็วิ่งเร็ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่มีดีสไตล์แบบ อือหือวิ่งเร็วนะครับเอ้ยเดี๋ยวไม่ได้จะมาเล่นอันนี้อ่าประมาณนี้ครับนี่คือสีเขียวต่อมาก็จะเป็นส่วนของสีฟ้า สีฟ้าครับใส่ไปเลยแล้วก็ไปคุย พอไปคุยเนี่ยเขาก็จะบอกปุ๊บ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ melee นะครับ damage melee เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วิ่งเร็ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เรียกได้ว่าวิ่งโคตรไวครับวิ่งแบบไวมากนี่วิ่งประมาณนี้เลย โอเคครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของสีม่วงครับอ่าม่วงปุ๊บคุยแล้วก็ไปใส่เลยครับคราวนี้ก็จะบอกนะครับว่า damage หมัดนะครับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะวิ่งเร็วขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคนโอ้โห วิ่งเร็วแบบมากเลยนะเนี่ย จะเห็นว่าขาคาบิบาร่านี่คือซอยไปจึกๆๆเลยครับ <laughs> สีม่วงนะครับต่อมาครับสีรองสุดท้ายครับก็คือสีแดงครับนี่สีแดงเนี่ยไปคุยที่เขาบอกว่าไงก็เรียกได้ว่า damage สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับวิ่งเร็ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่านะมันก็ คือเอาง่ายๆคือทุกสีมันก็คล้ายๆกันหมดแหละครับทุกคนนะฮะส่วนตัวผมคิดว่า accessory ทั้งหมดนะครับที่มันให้มาตรงนี้นะครับไอ้พวกนี้นะเก็บไว้เลยนะเก็บไว้เลยไม่ได้ใช้แน่นอนแล้วแม่งก็รกมากแน่ๆผมอยากให้เขาทำ quest สัก quest หนึ่งรวมไอ้สายพวกนี้เป็นสายเดียวให้มันจบๆไปนะครับเพราะยังไงก็ตามครับยังไงคุณก็ต้องมาใช้สายนี้ครับสายดำครับทุกคนครับก็คือเรานั้น master แล้วนะครับหลังจากที่เรา master เนี่ยเราพอใส่ปุ๊บเนี่ยทุกคนจะเห็นว่า stat มันน่าจะโหดมากแน่ๆเรามาดูครับ stat ของมันก็คือเมื่อใส่แล้วนะครับ damage หมัดนะครับจะเพิ่ม สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ความเร็ววิ่งเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็คือวิ่งเร็วมากๆนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะ dodge ได้เพิ่มขึ้นหนึ่งครั้งครับทุกคนก็คือถ้ามีสมมตินะถ้ามีตัวละครอะไร เอ็น พี ซี หรือว่าหรือว่าศัตรูเนี่ยมาตีมันจะ dodge เนี่ยเห็นปะ ผมจะ dodge นี่เก้านี่โหหลบแบบสบายครับ แต่ว่า skill หลบไม่ได้นะ <laughs> ประมาณนี้ครับนี่คือจำนวน dodge มันเพิ่มขึ้นมาหนึ่งครับก็เรียกได้ว่าเป็น accessory ที่ผมคิดว่ามันก็ดีนะเอาไว้ใช้แบบว่าใครที่ชอบเล่นหมัดเนี่ยก็คือดีมากๆเลยเพราะว่ามันจะฟาร์มเร็วมากๆแล้วก็วิ่งเร็วมากๆด้วยนะครับเป็นสายดำที่ใส่แล้วก็ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะยังไงสายสุดท้ายทุกคนก็ต้องใส่สายนี้อยู่แล้วคงไม่ไปใส่สายนู้นหรอกนะครับทุกคนต่อมาครับผมก็คือจะเป็น accessory ที่เรียกได้ว่าเป็น accessory ใหม่นะฮะที่อยู่ในเกาะของภูเขาไฟนะครับก็คือ T-Rex อันนี้เลยคราวนี้มาดูกันว่ามันเพิ่มอะไรได้นะครับสำหรับไอตัวของอันนี้นะครับมันได้ยังไงนะเอาเดี๋ยวผมตัดไปดูช่วงที่ผมไปหาแล้วกันวิธีการหาก็คือเราต้องหาเรือนะครับล่องเรือไปที่เกาะของภูเขาไฟเนาะคราวนี้เราก็จะไปเจอเกาะภูเขาไฟเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ตัวผมเนี่ยอธิบายว่ามันหายังไงก็แล้วกันไปดูกัน หลังจากที่เรามาเนี่ยครับเกาะภูเขาไฟแล้วนะครับคราวนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาที่ผมจะเรียกตรงนี้ว่าข้างๆแล้วกันข้างซ้ายนะครับอ่ะมาดูกันตรงไหนคือด้านหน้าอ่ะตรงนี้นะมาทางด้านหน้าของเกาะนะครับทุกคนคราวนี้อันนี้คือหน้าเกาะเรียกว่าหน้าเกาะเราก็มองไปที่ด้านขวา นี่ครับด้านขวานะ มองไปที่ด้านขวานะครับแล้วคราวนี้มันจะมีต้นไม้ต้นนั้นนะครับเราจะเราจะขึ้นไปนี่นี่ต้นไม้ต้นเนี้ย ขึ้นไป ไปปึ๊บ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  เราจะเจอ เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ เอ็น พี ซี ตัวนี้นี่เขาจะเป็นคนอ่าเขาเรียกขุดฟอสซิลนะครับ แล้วก็ไปคุยกับเขา พอไปคุยกับเขาเนี่ยนะครับ มันก็จะมีคำว่า craft ขึ้นมา แล้วก็จะมีตัวของ T-Rex Skull นะครับ แล้วก็ Dino Hood โอเค เราก็จะ craft เลยนะครับ นี่เราจะ craft นี้ก่อน ผมก็ craft เลย โป๊ะเรียบร้อย ต่อมา อันนี้ครับ craft อันนี้ แล้วก็ Dino Hood ครับ นี่เลย อันนี้เลยนะครับ ผมก็ craft เลย โป๊ะอ่า เรียบร้อยครับสองชิ้นนี้นะครับ แน่นอนว่าก็เป็นอีกหนึ่ง accessory นะครับทุกคน นี่ นี่ฮะ แล้วก็นี่เหมือนกันนะครับ ถ้าเราใส่เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ นี่ อันนี้คือเขานะ เออ ไดโน ไดโน อีกอันหนึ่งก็มันจะเป็นในระดับของนี่เลยโอ้ legendary เลยเหรอ ก็เป็น Dino Hood นะครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราไปดูครับว่าไอ้สรรพคุณอันเนี้ยมันเวลาเราใส่แล้วมันได้อะไรนะครับ ไปดูกันโอเค น่าจะทุกคนน่าจะหากันแล้วใช่ไหม คราวนี้กลับมาครับ มาที่ตัวของรีวิวนะฮะ ตัวรีวิวนะครับ เวลาเราใส่เนี่ย มันก็จะเป็นหัวกะโหลกเหมือนไดโนเสาร์นะ อยู่บนหัวเรานะครับ หลังจากที่เราใส่นะ เออ อันนี้มันก็จะทับกับตัวของเขาเลยแต่ช่างมันเถอะไม่เป็นไร ถ้าเราใส่นะครับ แล้วไปคุยนะครับ เขาก็จะบอกนะครับว่ามันทำอะไรได้นะครับ เขาบอกว่าเราจะได้รับการป้องกัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก melee style นะครับ หรือว่าการโจมตีด้วยหมัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น melee style อะไรก็แล้วแต่ แล้วก็จะเป็นพวกผลปีศาจนะครับทุกคน ก็คือสมมติถ้าโดน skill ก็จะบวกไปเลยครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรารับ damage น้อยลงอะไรประมาณนี้ครับ โดนต่อยก็ damage รับน้อยลงนะครับทุกคน สุดท้ายก็คือได้เลือดอีก เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ เรียกได้ว่าก็ค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่ามันก็ผมว่าตัว stat มันก็แปลกๆนิดนึงอ่ะ จริงๆคือไปใส่อันอื่นน่าจะคุ้มกว่านะครับสำหรับ accessory นี้นะ โอเค ต่อมาเลยครับผม อันนี้จะเป็นชิ้นสุดท้ายในอัปเดตนี้นะครับ ก็คือ Dino Hood นะครับสำหรับ Dino Hood นะครับ มันก็คือเป็นเหมือนไดโนเสาร์ hood อ่ะ เออเดี๋ยวคาบิบาร่าใส่มันก็เหมือนแบบใส่ปอกปากมากกว่านะครับ จริงๆมันน่าจะเท่แหละนะฮะ มันก็จะเป็นเขาแบบเนี้ยดำๆนะครับ แล้วก็มีสีเหลืองมีลายนิดหน่อยนะครับ พอเราใส่นะครับ แล้วเราไปคุยเนี่ย เขาก็จะบอกนะครับว่าเรานั้นได้อะไร โอ้โห ผมดูคร่าวๆนะ accessory นี้นะครับ หลังจากที่เราใส่ไปเนี่ย damage ของหมัดแล้วก็ผลไม้ปีศาจเนี่ยนะครับผมเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็จะวิ่งเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคน โอ้โห วิ่งเร็วมากเลยเนี่ย มันเหมือนกับสายเลยนะ ต่อมาก็คือบวกระยะการ dash สิบห้า นะครับผม ตรงพื้นนะครับ ก็คือเอาง่ายๆคือมันจะ dash ได้ไกลขึ้นนะฮะ มัน dash ได้ไกลขึ้นนี่แหละ ก็ถามว่าไกลไหมผมว่ามันก็ได้อยู่นะ อ่ะเดี๋ยวผม dash ให้ดูนะ ผม dash ตรงนี้นะ อ่ะผมถึงตรงนั้นผมจะ dash นะ เห็นปะมันถึงตรงนี้เลยอ่ะผมกระโดด dash เห็นปะ <laughs> กระโดด dash มัน dash ได้แค่เนี้ย เนี่ย dash ได้แค่นี้ แต่ผม dash กับพื้นนะทุกคน เนี่ยดูดิ ไกลอยู่นะ เนี่ย อันนี้ dash บนบนอากาศ <laughs> ได้ครึ่งหนึ่งก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะเออก็ลองไปใส่กันดูครับต่อมาครับอันสุดท้ายเลยที่เขาเพิ่มเมื่อกี้เขาบอกอะไรครับเขาบอกว่าเราจะได้ตัวของ Energy นะครับห้าร้อยแล้วก็เลือดอีกห้าร้อยนะครับก็เป็นอะไรที่ดีนะผมว่าอันเนี้ยคราฟอันเนี้ยค่อนข้างโอเคเลยเออ dash ไกลขึ้นแบบสมมุติว่าแบบมีอีวงอีเวนต์เราวิ่งไม่ทันเงี้ยใส่อันนี้ไปก็น่าจะดีนะก็ไปลองหาใส่กันดูครับและนี่ก็คือ accessory ใหม่นะครับที่ทำการเพิ่มเข้ามาในอัปเดตนี้นะครับทุกคนครับโอเคในวิดีโอนี้ครับผมใครชอบ accessory ตัวไหนนะครับอย่าลืมที่จะคอมเมนต์กันไปด้วยนะครับและตอนนี้คุณชอบใส่อะไรใน Roblox มากที่สุดนะครับหมายถึงว่า accessory เนี่ยนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้และ combo กับอะไรก็อย่าลืมให้ผมด้วยนะครับเพราะว่าผมก็หาอะไรใส่ตัวเหมือนกันไม่รู้จะใส่อะไรดีนอกจากตัวของฮาคิสังเกตของไอตัวอาคาตาคุริเนี่ยแหละนะครับในวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ